ท่านผู้ชม พามาดูข้าวกข15เนาะ เขาออกรวงแล้ว แต่ว่าน้ำมันเยอะอะน้ำมูลเขาดันขึ้นมาแล้วก็มาเข้าในนาแปลงนี้น่ะ ข้าวก็กำลังสวยดูรวงข้าวสวยมากเลย แต่ดีนะที่เขาไม่เสีย แต่เราไม่สามารถที่จะใช้รถเกี่ยวได้ เพราะว่าน้ำมันประมาณ100 เซนน่ะ ทุกวันเนี้ย เนี่ยน้ำที่ตรงเนี้ยมันคือน้ำมูลขึ้นมาเนาะ ประมาณ100 เซนน่ะ ซึ่งใช้รถเกี่ยวรถเกี่ยวยังไงเขาก็ไม่ลงให้อยู่แล้ว แต่น้ำก็ลงช้ามากเลย เนี่ยประมาณ2 อาทิตย์แล้วมั้งที่น้ำขึ้นมาน่ะเขาไม่ลงเลยอะ่ะ ก็เลยเสียดายข้าวจริงๆนะ พูดถึงถ้ายังไม่ล้มแบบตรงนู้นน่ะ ก็ไม่มีปัญหาแต่ล้มแบบเนี้ย ล้มแบบนี้แล้วก็กลัวเมล็ดข้าวจะเสียเนาะ ก็ต้องสู้มาเกี่ยวเอา เกี่ยวมือเอา เพื่อจะได้ข้าวบ้าง เนาะ อันนั้นตรงนั้นคือยังไม่ได้เกี่ยวเนาะยังไม่ได้เกี่ยว แต่ก็โอเคค่อยๆเกี่ยวเอาไป ตรงไหนที่มันล้มก็เกี่ยวเอา ก็ไม่น่าจะ หลายวันหรอกมั้งอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จปะไม่น่าจะเสร็จหรอกไม่น่าจะถึงอาทิตย์อะ ตรงไหนที่ยังไม่เกี่ยวก็เอาเก็บไว้ก่อน ให้น้ำมันลดก่อนเขาแก่ไป แต่ถ้าเกิดเขาแก่มากก็ไม่ดีอีกอะเนาะเดี๋ยวเขาจะร่วงเนาะ ดูเมล็ดข้าวเขาเหลืองแล้วอะนั่นอะ หรืออาจจะต้องเกี่ยวทั้งหมดหรือเปล่า เกี่ยวมือทั้งหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะลองดูก่อน เสียดายเนาะว่าไหมเสียดายจริงๆเลยกข15จ้ะ ใครที่ได้กข15ก็มีหลายคนนะที่เขาทำกข15แล้วเขาออกเมล็ดแบบนี้แล้วอะสามารถที่จะเกี่ยวได้แล้วอะ ให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยดูระดับน้ำนี่ประมาณ100 เซนนะคะ ระดับน้ำเนี่ย มีหอยคันด้วยนะ นี่เอาเรือมา พายแล้วก็เกี่ยวมือเอาอะ เนี่ย ใช้เรือ2 ลำเนาะก็เวลาเกี่ยวก็อาจจะต้องเกณฑ์คนมาช่วยกันเกี่ยวหน่อย เอาไว้นานข้าวจะเสีย เนาะท่านผู้ชม โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ